สวัสดีค่ะ พบกับรายการ
สองแม่
แชร์ประกัน
ประเด็นของวันนี้คือ
อย่าเพิ่งไปตรวจสุขภาพ
ถ้ายังไม่มีประกัน
เออ เพราะอะไร <laughs> เพราะอะไรแม่
เพราะอะไร เพราะว่าเพราะว่าถ้าสมมติว่าเรามีประวัติสุขภาพแล้ว บริษัทมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธ
อืม หรือว่าไม่รับคุ้มครองในโรคนั้นๆมันก็จะทำให้
ถูกต้องใช่ โอกาสของเราน้อยลง
เอ่อ หรือว่าได้รับผลประโยชน์ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่ใช่ก็เหมือนกับว่าไม่ได้คุ้มครองทั้งทุกส่วนของร่างกาย
ใช่ เพราะว่าเมื่อก่อนน่ะ
อือฮึ
เมื่อก่อนมันจะมีการตรวจสุขภาพก่อนที่จะทำประกันเนาะแต่ว่าสมัยเนี้ยเขาก็จะเหมือนให้สิทธิ์ที่ไม่ต้องตรวจสุขภาพก็ได้
อือฮึ
เพียงแต่ว่าเราต้องแถลงประวัติสุขภาพหากเรามีประวัติสุขภาพเนาะ
แถลงที่เป็นความจริงด้วย
ถูก ถูก เพราะมันก็จะมีบางคนที่ เอ่อ ไปตรวจ แล้วก็มาทำ
อืม
มันก็เลยทำให้เสียสิทธิ์ไปอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่นี่ก็มีนะพี่ก็มีลูกค้าที่จะที่แบบบอกว่าอุ๊ยเราไม่น่าไปตรวจสุขภาพเลยพอเราไปตรวจเสร็จแล้วมีประวัติแล้วเราก็เลยไม่สามารถที่จะทำประกันที่แบบคุ้มครองเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ได้
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสเราก็แนะนำว่าให้ทำประกันก่อนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นประกันสุขภาพ ประกันโรคร้ายแรง หรือว่าประกันชีวิต แล้วค่อยไปตรวจ
อืม ใช่
สุขภาพจะดีกว่า เพราะว่าร้อยทั้งร้อยอะ ถ้าไปตรวจยิ่งไปตรวจละเอียดอะแม่ ยังไงก็เจอ
ก็หรือหรืออาจจะเป็นไปได้ที่แบบถ้าสมมติว่าเราส่งเข้าไปแล้วอ่ะเออบริษัทขอตรวจนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะใช่แต่ถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้ขอตรวจไม่ได้อะไรเราก็อย่าเพิ่งไปตรวจเองรวมถึงถ้าสมมติว่าเราทำประกันไปแล้วมันยังไม่เลยระยะเวลารอคอยเลยเนาะซึ่งระยะเวลารอคอยโรคทั่วไปกับโรคร้ายแรงหรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่เท่ากันก็อย่าเพิ่งรีบไปตรวจนะคะ
ใช่ใช่ใช่ อืม safe safe ก็คือรอไปเลยครึ่งปี
อืมร้อยยี่สิบวันเนาะให้พ้นระยะเวลารอคอยไปก่อน
อืม ครึ่งปีไปเลยพี่ร้อยแปดสิบวันไปเลยเพื่อความชัวร์ๆรอไปเลยครึ่งปีแล้วค่อยไปตรวจ
โอเคได้
เพราะอย่างที่บอกว่าถ้าตรวจจริงๆละเอียดละเอียดเนี่ย
อือฮึ
ถ้าอายุแบบสามสิบอัพส่วนใหญ่จะเจอหมด
ไม่แต่ในกรณีต้องบอกด้วยว่าครึ่งปีคือต้องแบบลูกค้าไม่เป็นไรด้วยเกิดลูกค้าแบบปวดท้องจะตายอยู่แล้วกูต้องรอครึ่งปีลูกค้าตายก่อนนะแม่
ไม่ ถ้ามีความจำเป็นต้องรักษา อันนั้นก็ไปตรวจเถอะ หรือว่ามีความผิดปกติ
อืมอืมอืม
อันนั้นเราก็แนะนำว่าไปตรวจเถอะ
อืมฮึแต่ถ้ารู้สึกแบบโอ๊ยฉันอยากไปตรวจจังฉันมีประกันแล้วนู่นอย่าเพิ่งไปอืม
ใช่ ก็คือสมมุติว่าถ้าใครมี plan ที่จะตรวจสุขภาพอยู่แล้ว แต่ยังไม่มีประกัน แนะนำว่าให้ไปตรวจสุขภาพก่อน แล้วค่อยมาสมัคร
ทำที่ทำที่ไหนคะแม่ประกัน
ทำประกัน อุ๊ย พูดผิดแม่ อะไรนะ ให้ทำประกันก่อนแล้วค่อยไปตรวจสุขภาพ
ไม่แล้วถ้าสมมุติอยากทำประกันทำที่ไหน
ทำที่เราไง เออ
เออ
อ่ะโอเคมีอะไรอีกไหมคะ
อืมน่าจะไม่มีแล้วล่ะ
ก็อย่าลืมติดตามรายการเราได้นะคะ ทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น
YouTube
TikTok
เอ่อ
Instagram
แล้วก็ Facebook เพจของเราเองเลยสองแม่แชร์ประกัน
Facebook แชร์ประกัน อ่า
แล้วก็ตอนเนี้ยอย่างคนที่เข้าไปดูในเพจสองแม่เรามันจะมีไอ้นี่อีก ไลน์ แอดอีก
อืมก็สามารถ
ใช่
add มาพูดคุยหรือว่าสอบถามได้
ใช่ใช่ใช่ ไลน์แอดมาถามคำถามได้อยากดูเบี้ยหรืออะไรเงี้ยหรืออีกช่องทางหนึ่งมันก็จะเป็นลิงก์ไปใน ดี เอ็ม ของเพจเราอืมสองช่องทางนี้
ใช่ คือใครสะดวกช่องทางไหนก็เลือกเอาตามช่องทางที่ชอบ
หรือแม้แต่กระทั่งบางคนไม่ชอบพิมพ์เบอร์โทรศัพท์ของเราสองคนก็มีแล้ว
อ่าถูก
อืมโทรมาได้เลย
โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ อี พี หน้ากับสองแม่แชร์ประกัน
กับสองแม่แชร์ประกัน